สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วช่องเต็มข้อสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกมบาร์เทนเดอร์สาวนั่นเองโอเคของค่าย PG นะ พร้อมแล้วไปกันเลยเรามาหมื่นเดียวนะผมมาหมื่นเดียวปั่นทุนน้อยปั่น bet 40พอเอ้า ไม้แรกก็สวยเลยไปดิ โอ้ใส่แบบนี้ไม่มาแล้วเนี่ย สวยครับผมไหลไปได้ โอเคไหลอยู่ โอ้โหใส่แบบนี้ไม่มาแล้ว ดูเลยครับว่ามันสั่นไปว่ามันไม่มาละ แบบเนี้ยไม่ไหลละ bet 40ซื้อ free spin เท่าไหร่เนี่ย 3,000 อ่ะลองสักทีดิจะเป็นยังไง โอ้โหไม่แรกก็ว้าวเลย เอาไว้สองเป็นไงไปดิคุณซีครับ สั่นแล้วไม่มาแล้วโอ้โหวันนี้ผมมาบอกเทคนิคนะ โอ้โหไม่ได้เลยละมั้ง น่ะสั่นเงี้ยไม่ได้ละ โอ้โห 3,000นะไม่ได้เลยเหรอ ไว้สองไปดิ อย่าสั่นโอ้โหสั่นอีกแล้ว คุ้มไหมเนี่ย 3,000เนี่ยสองไม้สุดท้าย โอ้แต่กำลังกายหน่อยดิ โอ้โหสั่นอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้อะไรเลยอ่ะ400โอ้โหเป็น 3,000 ทุนเอ้ยซื้อ free spin 3,000 กินนอกดีกว่าสั่นอย่างนี้ไม่มาเลยอย่าสั่นบ่อยดิ โอ้โหเบสี่10 บาท โอ้โหไม่มีไวอีกสั่นอีกนึง ซัดไป bet 50เลยมาไหม เฮ้ยเวท เลยได้ไงวะ โอ้โห สั่นลีลาเหลือเกิน กินไว้ไปสั่นอีกแล้วหมดอีกแล้วกู เอาแล้วไปแล้ว 3,000เราตอนนี้ ไล่ข้อไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ลอยคอไป200แล้วเบส200แล้ว400เบสสุดเลย1,400หมดสิทธิ์ซัน โอ้โหพี่กินตัวใหญ่มากว่า ไหลอยู่ โอ้โหสั่นอีกแล้ว โอ้โหไม่มีวาย ไม่ลงด้วย เอาหมดสิครับ โอ้โหเข้าเบส400อ่ะจะเป็นยังไงอ่ะ เข้าแบบงูๆเลย วายสองไป เอ้ยสวย อย่าสั่นโอ้โหสั่นอีกแล้ว ไปวายสอง ยิงมาทางการหน่อย เนี่ยมันจะไม่ค่อยไหลตรงนี้เลยครับ โอ้โห ให้12,000หายเลย ใช่แล้วเนี่ย เอ้ยกินไว้ อย่าสั่นนะไหลแบบนี้ดิ โอ้โหสั่นแล้วหมดแล้ว ได้อีก2,300มาสุดท้ายคนสวยๆหน่อยโอ้โห เอาไป14,000นะ ปรับไปต่ำเลย กำไรเราแล้วอะ อย่าขืนสู้โอ้สั่นอีกแล้วกู เอามา10,000นะครับตอนนี้28,000แล้ว โอ้โหวายสองสั้นอีก โอ้ย สั่นหมดสิทธิ์ครับผม เฮ้ยวายสองกินเต็มหน่อย ในเมื่อมึงไม่ไหลมึงก็ให้กูหน่อย ให้แบบนี้แหละ โหยสั่นบ่อยจังวะ เฮ้ย ไหลเฮ้ยได้อยู่30 บาทโอ้โหคุ้มค่ามากเลยค่าเบ็ดเลย เฮ้ยวาย2โอ้โหสั้นอีกแล้ว เฮ้ยยังมา โอ้โหเท่าไหร่อะ300เอ้ยแตกไวๆมา โอ้โหสั่นอีกแล้วกู สวยจัด โอ้ยหลายแล้ว เอามา10,000เดียวเองเนี่ยได้ไป21,000แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะเบ็ดละ109ไม้พอ เตรียมถอน โอ้โหไม่มีวายเข้าอีก เอาแล้วเนี่ยมันจะเอาคืนแล้ว โอ้โหไม่มีวายให้ โอ้โหจบเลย เอาวายมาหน่อย ไป120 บาทโอ้โหได้กำไร20 บาทต่อไม้ ขอวายหน่อยดิ ไป อะไร120อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ไหลตัวสูงๆไม่ได้เลย โอ้โหไม่ไหลเลย โอ้โหไม่เข้าไหวอีกกูเอ้ย ว้าว มาสุดท้าย โอเคมาอยู่ เฮ้ยไหลสุดๆเลยไหลไว้นี่แล้ว โอ้โหสั่นอีกแล้ว เอา โอ้โหไม่ไหลไหววะ สั่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไหลอยู่โอ้โหไม่ไหลแล้วจบข่าวฮอกแค่นี้แล้วครับ ได้10,000พอแล้ว ทางแอดมินเขาแจ้งผมมานะครับ ว่าเพียงแค่คุณจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะแล้วมียุทธอยู่แล้วหรือว่าสมัครใหม่ก็ได้นะครับผม แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีคุณจะได้รับสิทธิ์ไปเลยนะครับผมเครดิตฟรี แล้วก็ โปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่และเก่าเรามีให้เลือกทุกวันนะครับโปรโมชั่นเราจะมีแบบใหม่มาหมดเลย และที่สำคัญ ตอนนี้กำลังมาแรงฝาก300รับเลยวงล้อหมุน5ครั้งนะครับสำหรับคนที่จิ้มไปลิงก์แล้วมาบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีเท่านั้นนะจะได้5ครั้งเลยทุกทีจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับเพียงแค่จิ้มไปลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีครับผมก็จะได้รับสิทธิ์พวกนี้ไปเลย แล้วทางผมไม่ขออะไรมากนะครับขอเป็นกำลังใจก็พอเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหว และกิจกรรมดีๆที่ทางผมมีให้นะครับผมขอแค่นี้แหละครับผมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแค่นั้นแหละครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับแบกกำไรไป10,000แล้วโอเคสำหรับคุณทุนน้อยนะ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ